ถ้าคุณทำตาม สาม ข้อนี้จะมีคนรักและเห็นคุณค่าในตัวคุณเพิ่มขึ้น สิบ เท่าเลยค่ะ เป็นจิตวิทยาทำให้คนรักและคนเห็นคุณค่าค่ะ ข้อแรกค่ะ ให้คุณนะคะสามารถที่จะยอมรับแล้วก็พยายามทำความเข้าใจนิสัยบางอย่างของคนอื่นที่มันอาจขัดหูขัดตาของคุณค่ะ ในวันนี้นะคะอาจจะมีหลายๆ คนที่ทำอะไรที่ขัดหูขัดตา นิสัยบางอย่างที่ขัดหูขัดตาเรานะคะ แค่เรายอมรับนะคะ แล้วก็เป็นแล้วก็อยู่กับเขาให้ได้ รู้ว่าทำยาก แต่ถ้าคุณทำได้คุณจะมีความสุขกับตัวคุณและเป็นที่รักของคนอื่นๆเลยนะคะ ข้อสองค่ะ ทุกครั้งที่คุณพูดกับใคร คุณต้องมีความเคารพ แม้ว่าความคิดนั้นคุณอาจจะไม่เห็นด้วยค่ะ ซึ่งยูกิก็เคยบอกไปแล้วนะคะ เวลาที่คนอื่นแสดงความคิดเห็นนะคะ เราไม่ควรที่จะพูดไม่ออกไปเลยนะคะ แต่ให้ยอมรับนะคะ และแล้วแล้วก็บอกว่าเอ้ยแต่ส่วนตัวฉันฉันคิดแบบนี้นะคะ จะไม่ให้พูดไม่ไปเลยนะคะ เพราะมันจะเกิดความขัดแย้งกับอีกฝ่ายค่ะ และข้อสามค่ะ ถ้าคุณอยากสร้างสายสัมพันธ์กับใครนะคะ คุณต้องวางตำแหน่งตัวเองให้ถูกต้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากได้รับคำปรึกษาจากคนที่สำเร็จและคนร่ำรวยคนหนึ่งนะคะ ก็ให้คุณนะคะวางตัวเป็นลูกศิษย์แล้วก็นอบน้อม แล้วก็ชื่นชมผลงานเขาทุกอย่างนะคะ ถ้าคุณทำตามสามข้อนี้ค่ะ รับรองคุณจะเป็นที่รักของหลายๆคนเลยแหละค่ะ